ซากเรือสำราญคอสตาคองกอเดียขนาดความยาว สองร้อยเก้าสิบ เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน ซึ่งนับว่ายาวกว่าและมีน้ำหนักมากกว่า สอง เท่าของเรือไททานิก กลับมาอยู่ในลักษณะตั้งตรงอีกครั้ง หลังจากประสบอุบัติเหตุพุ่งชนหินโสโครกและอับปาง ริมชายฝั่งเกาะจินโยของอิตาลี ทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง ราย และยังคงสูญหายอีก สอง คน ตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้ว วิศวกรผู้ร่วมปฏิบัติการกู้ซากเรือคอสตาคองกอเดียเปิดเผยว่าเรือสามารถกลับมาตั้งตรงได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ เดือน ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น หรือ เก้านาฬิกาวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย หลังจากเจ้าหน้าที่เริ่มใช้สายเคเบิลและถังโลหะใส่น้ำขนาดใหญ่หลายลูกถ่วงน้ำหนักด้านข้าง เพื่อดึงตัวเรือให้ค่อยๆโผล่พ้นน้ำและพลิกกลับสู่ตำแหน่งปกติ ตั้งแต่ช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ล่าสุดนะคะเรือคอสตาคองกอเดียสามารถพลิกกลับมาตั้งอยู่บนฐานรองรับใต้ทะเล เพื่อรอการลากจูง และนำไปเก็บกู้ยังสถานที่อื่น ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแล้ว โดยปฏิบัติการกู้ซากเรือในครั้งนี้ใช้เวลารวม สิบเก้า ชั่วโมง ท่ามกลางเสียงปรบมือโห่ร้องแสดงความยินดีของเจ้าหน้าที่ และประชาชนที่มาร่วมลุ้นบริเวณท่าเรือใกล้กับจุดที่เรืออับปาง ปฏิบัติการกู้ซากเรือสำราญครั้งใหญ่ที่สุดของโลกในครั้งนี้ใช้งบประมาณไปแล้ว หกร้อย ล้านยูโร หรือราว สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ และคาดว่าหากปฏิบัติการกู้ซากเรือเสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดน่าจะเพิ่มสูงกว่า สามหมื่นสามพัน ล้านบาทค่ะ